โอเคฮะ ก็ต้องขอสวัสดีกันด้วยฮะ อ่า วันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคย ส่วนชื่อรายการที่บอกไปยังนึกไม่ออกนะ เดี๋ยวอัดก็อาจจะนึกออกในคลิปก็ได้ อ่า เดี๋ยวขอไปเก็บเออต้นอ่อนกับพวกแอปเปิลก่อนนะฮะ ตัดไม้ไว้เพียบเลย เดี๋ยวจะเอามาปลูกกันด้วย แต่ตอนนี้ยังไม่ขอปลูกดีกว่า เพราะว่าเก็บสะสมให้มันเยอะๆไปก่อนนะฮะ เวลาปลูกเนี่ยมันจะได้เยอะนะฮะ นะ ขนาดตรงนี้ยังขึ้นอีกนะ ต้นไม้ก็ ตอนนี้ได้สามสิบกว่าต้นแล้วนะฮะ ต้นอ่อน นี่ก็มี ชิป เออ ดน เอ่อ ดอกเพียบเลยนะฮะ ส่วนนั้นก็คือเห็ด สามารถก็สามารถเห็ดนี้เห็ด เห็ด โอ้ย ลิ้นรวน ลิ้นรวน เห็ดที่เห็นเนี่ยก็สามารถเอามาทำเป็น เอ่อ อาหารได้นะฮะ ซุปเห็ดนั่นเอง แต่ตอนนี้เมื่อกี้แหลกนะฮะ ก็ต้องขออภัยด้วย อ่า เราก็จะมาสร้างบ้านกันต่อเลยนะ เราจะไม่มัวมารีรออะไรทั้งสิ้น ชับ ชับ เออ ส่วนเรื่องไม้ต้องใช้ฮะจำเป็น ส่วนตรงนี้ขวาน ขวาน ไม่มีฮะ ขวานไม่มี เดี๋ยวคราฟเองดีกว่า เอ้ย เกือบคราฟผิดซะละ ชิป นี่ก็เป็นคลิปที่สองแล้วนะคะ ก็ถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วย โอ้ กดผิด เดี๋ยวเราจะขึ้นมันไปทำชั้นสองกันนะฮะ ส่วนเรื่องกระจกก็เดี๋ยวค่อยหาเอาทีหลังแล้วกัน ขอเป็นทางขึ้นตรงนี้ เออ แล้วก็แกะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปเอาอาหารก่อนนะฮะ เดี๋ยวจะไปตัดของแกะ เอาสักสาม วิ่ง โอ้ ง่ายสุดดีสุดดี หนึ่งตัวนี่เรามีอยู่แล้วนี่ แหมโชว์ความโง่อีกแล้วเรา ในคลิปที่แล้วก็ โชว์ไปตั้งสองครั้งแล้วความโง่ มีกันสี่อันโดเว้ย เดี๋ยวตอนใกล้ๆจบคลิปเดี๋ยวจะไปบู๊มันให้ดูกันฮะ ชิบเออ เดี๋ยวครับ บันไดก่อน บันไดเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งฮะที่จะเออ บันไดเนี่ยก็จำเป็นเหมือนกันฮะ เดี๋ยวขอแยกชิ้นชิ้นส่วนกัน ปึ๊บ โอ้ย ชึบเออ ชึบ พอก่อนฮะแค่นี้พอก่อน ชึบเออ ชึบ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  เออโหนี่อีก เดี๋ยวไปครับที่ปิดเปิดด้วย เดี๋ยวจะให้ดูกันฮะหลายคนสงสัย นะฮะว่ามันคืออะไร นี่ไงเจ้านี่ เออประตู อะไรเนี่ยประตูกลนะฮะ คุณสมบัติอย่างนี้ชับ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 อย่างนี้นะ แล้วก็ปีนขึ้นไป เอา โอ้ติดอีกเดี๋ยวขอทุบออกก่อน เดี๋ยวค่อยไปวางข้างบนเอาทีหลังฮะ นะ เออ อย่างนี้แล้วกัน ได้ปะไม่ได้นะ ชุบชุบ ชั้นที่สองขอทำทักสูงขึ้นไปสักห้าบล็อกแล้วกันนะฮะ ช่วงนี้ล่ะเรายังอยู่กับเออการสร้างบ้านอยู่นะฮะ เราจะไม่ทำอะไรมากเพราะว่าเพิ่งเริ่มเล่น ทำให้มันเออหรูๆหน่อยนะฮะ แต่ถ้าเกิดยังหรูไม่พอเนี่ยเดี๋ยวทีหลังค่อยเออมาดัดแปลงเอาใหม่ สองบล็อก หนึ่งบล็อกผ่านไป ชึบชึบ ชึบเออ เอา นี่นี่ เอา เออไม่ต้องทุบไม่ต้องทุบเพราะว่าเราทำห้าบล็อกนะ ตอนนี้ก็ได้สามบล็อกแล้ว ชิบชิบเออ คือพอดีตอนนี้ว่างฮะไม่มีอะไรทำ ก็เลยมานั่งแคสเกม อุ้ย ชิบชิบ สี่ สี่แล้วนะตอนนี้ สี่บล็อกผ่านไป เหลือแค่ชั้นเดียวก็ครบห้าแล้วนะ ก็ถือว่าสูงนะ นี่ไงห้าบล็อกครบครบ ดีนะเนี่ยที่เราตัดเผื่อไว้ก่อนไม่งั้นไม้ไม่พอแน่เลย ชึบชึบอืม บ้านเรายังบ้านเราจะเออไม่หมดแค่นี้แน่ บ้านเราจะทำให้สวยๆกว่านี้นะ ชับ ชิบ ชิบ อ่า โอ้ห้าบล็อกก็สูงเนี่ย อ่าไม้หมดอีก ขอแค่นี้ก่อน เออ ชิบ หลังคา ชิบ ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยทุบออกทีหลัง ใช้งบประมาณเยอะพอสมควรนะฮะ อ่าผมเด็กใหม่นะฮะลืมบอกไปไอ้บอกบอกบอกไปหลายรอบแล้วล่ะ คือถ้าเกิดมีเสียงรบกวนเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะเพราะว่า บ้านผมเนี่ยมันอยู่เออ ที่สูงนะแล้วก็มีลมพัดตลอดเวลา ไม้ไม่เหลือไว้หรอก ไม่เหลือแน่นอน ถ้าเหลือก็ดีนะ ชึบเออ เดี๋ยวเราจะต้องลงไปปูปูพื้นเออข้างล่างอีกนะฮะ เราจะไม่มีอะไรมากฮะพวกสิ่งของตกแต่งบ้านอะไรอย่างเงี้ย ข้างบนนี้คาดว่าผมจะทำเป็นเออห้องเก็บของฮะ ห้องเก็บของนั่นเอง ส่วนเรื่องไม้ไม่ต้องห่วงครับเพียบเลยเพียบเลยนะ เรื่องไม้ ไม้ลายนี้ก็ถือถือว่าก็สวยได้ใช้ได้นะ แม่ทำไมเราวางผิดตลอดเลย คลิกขวาวางนะฮะลืมบอกไป ส่วนตีเนี่ยเออคลิกซ้ายค้างนะฮะ ชิบ เออ เร็วๆหน่อยดิ อ่าลืมบอกไป สมมติเรามีไม้อยู่ยี่ยี่ยี่สี่บล็อกใช่ไหม เวลาเราจะแยกให้มันเหลือสามสามสิบสองบล็อกเนี่ย ให้คลิกขวานะฮะหนึ่งทีแล้วมันก็จะแยกมา นั่นเอง ชิบชิบ ชิบ ชิบ อ่า ชับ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 ชิบ เรียบร้อย เสร็จแล้ว เสียงมันจะเบาไปหรือเปล่าเนี่ย อ่า ขนาดนี้ก็พอนะ เมื่อกี้ได้ปรับเสียงไปนิดหน่อยแล้ว ทางขึ้น <gasps> ใช่ ไฟ ไฟ ตกใจไปนิดหน่อยนะเมื่อกี้ อ่า ไฟ ไฟฮะ ไฟ เดี๋ยวมันมันจะเกิดซะก่อน มืดๆอย่างนี้ไหม เกิดดีด้วยซะด้วย เฮ้ย มันขึ้น รีบขึ้นดีวะ เดี๋ยวมันเกิดนะเว้ย ชิป อ่า ชิป ชิป ขอปักข้างบนนี้แล้วกัน มันจะดูไม่สวยสักเท่าไหร่นะ ถ้าปักแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ ชิป ชิป เออ อันนี้ขอไม่ใส่อะ ขอไม่ใส่ ใส่หน้าใส่ จะขอใส่ ข้างบนดีกว่า เออ เฮ้ย นี่ เอ้ย อย่าผิด อ๋อ ถูก ถูก หลอนไปละเรา ขนาดนี้ก็ยังดีนะ ห้องเก็บของเออลืมลืมลืม ลืมลืม ผมขอเออไม่ใส่ดีกว่านะฮะ เพราะว่ามันจะดูเกะกะอย่างไรไม่รู้ เดี๋ยวไปเคลียร์ข้างล่างกันก่อนเลย เพราะว่าเราจะปูพื้นนะ ชิบ ชิบ อันนี้คือเออ อี พี สองฮะ อี พี แรกเนี่ย เออ อัพลง YouTube อยู่ อ่า มีอยู่พอดี นี่ฮะครับอย่างนี้นะที่ขุด ที่ขุดหิน ชิบ แล้วก็ขุดไปเลย อ่า ชึบ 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 ครับ ชึบ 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 ดึนดึน เราจะไปเร่งให้มันเร็วไม่ได้นะฮะ ไอ้ที่ขุดเนี่ยมันต้องเออเป็นที่ขุดไดมอนด์หรือว่าเออที่ขุดตีบวกอะไรประมาณนี้ฮะ มันก็จะเร็ว ขึ้นมา พอสมควรนะ เดี๋ยวจะมาเออบอกวิธีการทำประตู เออเปิดปิดอัตโนมัติกันด้วยนะฮะ มันจะได้ไม่จำเจไม่น่าเบื่อไปนะ ชึบ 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 อ้าว ค้างซะแล้ว ไม่เป็นไรฮะ เออ ที่ขุดลืมเอามา อ่า ขุดไหนวะ นี่ไง เดี๋ยวเราจะมาตะลุยถ้ำกันตรงนี้ อุ้ย รีบเข้าบ้านก่อน สูงแล้ว สไปเดอร์ขึ้นไม่ได้แล้วนะตอนนี้ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันสูงนั่นเองนะ อ่ะ ชิบ มันจะได้ดูดีหน่อย ชิบ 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 อ่า หินเอามาหนึ่งก้อน แท่งไม้เอามาสอง ชิบ อ่า แล้วก็จะได้มาที่ขุดเหมือนเดิม เฮ้ย อ๋อ ลืมไป ตอนนี้ก็เป็นคาดว่าหลังๆเนี่ยเออก็จะใส่ sound effect นะฮะถ้าผมหาโหลดได้เนี่ย ส่วนถ้าเกิดว่าใครมีเว็บโหลดอะไรประมาณนี้ก็ ขอหน่อยแล้วกันนะฮะเพราะว่า ก็หายากอยู่พอสมควร เอาขอติด นึกว่าติดอะไร นึกว่ามันค้างนะฮะ เมื่อกี้ ผมไม่นึกว่ามันค้างอ่ะ อ่าปูพื้นเลยมันจะได้ดูสวยๆหน่อยนะ ถ้าเป็นพื้นดินเนี่ยเออจะดูจนไปหน่อย เพราะตอนนี้ฐานะเราก็เริ่มดีขึ้นมากแล้ว ฐานะเนี่ยคืออะไรฐานะก็คือเออ ความเป็นอยู่ที่ดีนะแล้วก็ มันมันมันไม่ได้เกี่ยวกับเงินทองทรัพย์สินนะฮะ ความเป็นอยู่แล้วก็เออ ความสุขสบายต้องมาอยู่บ้านแคบๆไหม เอ่อแล้วก็ ต้องออกหากินตอนกลางคืนไหม เราไม่ใช่พวกซอมบี้นะฮะเราจะออกหากินตอนกลางวัน พวกซอมบี้มันออกหากินกันตอนกลางคืนนะฮะ หรือว่าที่เรียกกันนะฮะว่าผีดิบนั่นเองชื่อจริงมันเป็นผีดิบนะฮะไม่ใช่ซอมบี้แต่ว่ามันมันเหมือนซอมบี้ก็เลย เรียกกันไปงั้นอะ ชับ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  เสียงมาแล้วนะเสียงมาแล้ว ไม่ทันไรเลย ครึ่งหนึ่งก็พอ ครึ่งนิดหนึ่งก็พอ อะไรเนี่ยโอ้เด้งอีก ชับอ่า อู้ยหมดเลย แหมเราว่าจะแค่นิดเดียวรอสมหมดเลย ชีพ เดี๋ยวขอ ได้เวลาตะลุยมอนให้ดูแล้วนะฮะ ก็ไม่คาดว่าเออมันคลิปมันจะทำเสร็จเร็วขนาดนี้นะฮะ คลิป เดี๋ยวขอไม่เอาทรัพย์สินเงินทองอะไรไปนะฮะขอเอาเอาเอาไปแค่ดาบพอ มาเลยโดไม่กลัวอู้ ลืมปักไฟรอบบ้าน เอามาสัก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  แค่นี้พอสิบเก้า ฉับชิบฉับ ชิบชิบชิบ ฉับ ปักไว้นะเพื่อความปลอดภัย เจ้าผี skeleton skeleton ก็คือผีเฮ้ยมึงอย่ายิงวะดิ ซิกแซกครับ อือ เดี๋ยว ปักให้รอบบ้านเพราะอย่างนี้แหละฮะ มันจะมีโอกาสมันมาเกิดแถวๆรอบบ้านเราได้ อ่ มาเด้ไอ้กากทั้งหลาย ดอกไม้เพียบเลยอ่ะ สนใจไหมครับพี่ ดอกไม้เพียบเลย เล่นลุมหรือวะ ปัดโลดา เออ เลเวลนี่หว่า โอ้ ยิงกูทำไม สกินผมเองถ้าผมทำเอง เออย่าฮ่าฮ่า โอ้หมูเยอะหมูเยอะ หมูเยอะนะหมูเยอะ มันกากจังวะไม่มาเกิดให้เราเห็นเลย เกิดที่เกิดมาให้กูเห็นก็มีแต่มึงเลยวะไอ้เจ้า creeper อยู่ไหนอะเอานี่ไง โอ้ย เกือบ เดี๋ยวไว้ หางานให้กูทำอีกแล้วอู้มีเนื้อหมูด้วยโหของรางวัลคือเนื้อหมูเอ้ยไม่ใช่ลิ้นรัวลิ้นรวน ของรางวัลคือเนื้อเนื้อวัวเอ้ยอุ้ยพูดผิดพูดผิด กูไปทำแม่งแล้ว ทำแล้วลิ้นรวน ชิบชิบ เลยเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย ไม่กลัวตายหรอกบอกให้ ต้นไม้มันเกิดอะไรตรงนี้ฮะอยากจะรู้ เล่นมาตั้งนานเพิ่งเห็นว่า เราจะเออครอบคลุมทุกพื้นที่นะเพราะว่าเราคือเครือข่าย เอ เอส หรือจะครอบคลุมทุกพื้นที่ฮะ มีคนหาหาเรื่องอีกแล้วมีคนมาหาเรื่องอีกแล้ว มันอยู่บนไหนวะ อยู่บนโน้นใช่ไหม จะไปจัดการเอง อุ๊ย ไม่ใช่ละ เดี๋ยวขอไปเคลียร์พื้นที่ก่อน เอาช็อตไปให้หมดเลยนี่ด้วย มันอยู่บนโน่นน มันจะได้ดูสวยๆหน่อยฮะ แล้วก็วางไฟเยอะๆเลย เฮ้ยดินก็เอามาทำไมแค่นี้เนี่ย มันมีตั้งเยอะเอามาทำไมนิดเดียวอะ วางไปวางไป โอ้ยตกมา ตกใจหมด ตกใจหมด คือว่าไอ้พวกนี้เนี่ยมันมีสิทธิ์เกิดเออ ยังไงอะ มันมีสิทธิ์เกิดที่มืดๆได้นะฮะ เฮ้ยแมงมาตัวไหนวะ ตอนแรกเห็นแค่ตัวนู้นฮะ อุ้ย ไม่มีอย่าเล่นลุมดิวะ รู้ตัวไหม รู้ตัวไหมมึงเล่นลุมจัด อุ้ยไม่ไหวไม่ไหว ปักสักกลางหัว อูบ้านกู ตาย หมุยแม่งแล้วเอาเอาเอาพักก่อนพักก่อนหยุดก่อน เล่ ยังจะตีโดนอีก อือ อือสัตว์ มึงด้วย โอ้แม่งดอกธนู enchant มาเหรอเนี่ย ดอกธนู enchant ด้วย เจ๋งเจ๋งอู้ไม่เจ๋งแล้วไม่เจ๋งแล้ว แฮ่แฮ่ หนีก่อนหนีก่อน หนีก่อน ปะเล่นดับธนู enchant เลยเลยนี่ ไปตับโอ้โหไม่เห็นจะแรงเลย พลังงานสองฮะ จะจบคลิปกันได้หรือยังครับผม จะขอเคลียร์ไอ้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 ตำนานกากไอ้พวกนี้ก่อน ปล่อยได้สักดีสัก กากนักเหรอวะ กากนักเหรอวะ อู้ธนูโหด สวยสวย ขับโลด้า ตายเฮ้ย ชอบมีเลยเฮ้ยมีเลยมีเลยมีเลย อ่ะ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  อ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวตาย เออ เฮ้ย อย่าเล่นกูนะ กูมีสิทธิ์ตายได้นะบอกให้ ชิป คืออันที่จริงตอนกลางคืนเนี่ยไอ้เจ้าสไปเดอร์เนี่ย มันจะเออ มันจะ เออ สองลูกหมดเว้ย คือมันจะมาโจมตีเรานะฮะแต่ว่าถ้าเป็นตอนกลางวันมันไม่กล้านะมันกาก มันไม่กล้านะถ้าเกิดเป็นตอนกลางวัน ไรลำงะวิ่งไวกว่านะเว้ยบอกให้ อู้ ชิบ ชิบ ถึงมึงไม่เล่น แต่กูเล่น ถ้าเกิดเราไปโจมตีมันเนี่ย มันก็จะเล่นกับเรานะฮะ อ่า ขอจบคลิปก่อน จะไปหาจบที่จบคลิปสวยๆดีกว่า ตายในบ้านกูเลยวะ อะไรเนี่ย ครับผม ขอจบคลิปกับการ เอ่อ ธนูปักหัว ปักเท้า ปักแขน ปักหัวใจ ปักหลัง ปักตูด นะฮะ อ่า ก็ต้องขอสวัสดีกันนะขอบคุณมากครับที่รับชม ถ้าชอบกดไลค์นะ